ตำกระท้อนปูปลาร้าแซ่บๆค่ะ ตามมาเบิ่งวิธีเฮ็ดนำกัน ฝานปอกเปลือกกระท้อนออก ถ้าบ่อยากให้ดำก็แช่น้ำบักนาวค่ะ หลังจากนั้นก็นำมาสับ ชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ก็ตามใจเฮาเลยค่ะ กระท้อนลูกนี้เป็นพันธุ์ปุยฝ้ายค่ะ จะบ่ค่อยเปรี้ยวปานใดพี่น้อง พ่อค้าว่าจั่งซั้นเนาะ เดี๋ยวมาลองตำเบิ่งก่อนค่ะ สมคำล่ำลือที่พ่อค้าว่าหรือเปล่า รสออกอมเปรี้ยวอมหวานเพิ่นว่าจั่งซี้ หลังจากสับเสร็จแล้วเนี่ย ก็มาเตรียมเครื่องตำเลยค่ะ กระเทียมลงไป 3-4 กีบค่ะ ตำด้วยพริกแห้ง พริกแห้งสิให้กลิ่นหอมค่ะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยแล้วก็โขลกให้แตก ตามด้วยพริกแดงจินดาสด พริกพันธุ์นี้จะเผ็ดหน่อยค่ะ แต่ว่าให้สีสันสวยงาม ถั่วลิสงคั่วค่ะ ตำให้แตก บ่ต้องละเอียดค่ะ น้ำตาล น้ำปลาร้า มื้อนี้สิใส่ตอนปลาร้านำค่ะ ใส่น้ำแค่ทัพพีเดียว แล้วก็น้ำปลาเล็กน้อยค่ะ ตามด้วยมะเขือเทศ ใส่ลงไปสัก 3-4 หน่วยค่ะ โขลกคลุกเคล้าให้เข้ากันพี่น้อง ให้เครื่องปรุงเฮาเข้ากันดี เอากระท้อนที่เฮาสับไว้ใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยกุ้งแห้ง แล้วก็ปลาแดกตอนค่ะ แล้วก็ปูนาดองค่ะ ใส่ลงไปสัก 2-3 ตัว สิได้นัวๆ ลดความเปรี้ยวของกระท้อนค่ะ แล้วก็โขลกคลุกเคล้าให้เข้ากัน เหยาะใส่กันพี่น้อง ตำไปน้ำลายแตกไปค่ะ มาเด้อผู้ใดอยากกินนำ ปิดท้ายด้วยใบแมงลักหรือผักอีตู่ค่ะ แมงลักกับตำกระท้อนนั้นสิเข้ากันค่ะ พี่น้องลองกินแกมเบิ่ง เสร็จแล้วค่ะ ตำกระท้อนปูปลาร้าพร้อมเสิร์ฟแล้ว มาเด้อ ไผอยากกินนำ มาเด้อ มาเด้อ